สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุขุสุคนเนาะ พ่อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง สรุปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลลุงลุง ทั้งหมด แปด สิบสองบ่ลุง แปดสองทั้งขีลาน เออแปดสิบเต็มพี่น้องแต่ขีลานสองเป็นแปดสิบสอง
เดี๋ยวเขาปรุงให้ถึงก่อน
เอา ข่าวได้ขึ้นก่อนก็ได้ เอาข่าวได้ขึ้นก่อนก็ได้
เฮ้ยว่า
เทนแล้วบ่เทมันก็เต็มเหล้าแล้วข่าวตั้งแปดสิบ
รถไหลรถไหล
ฮะย่อขึ้นมาดิแท็ก
ขาดเอาตะปูด้วย
นี่
ดึงขาดปึ๊ดเลย
แปดสิบสอบพี่น้อง
ใครเป็นผู้โชคดีครับแปดสิบใครถูกหวยบ้าง
คอยเว้านั่นล้อไอ้นึ่งเฉียด
ใครถูกหวยแสดงว่าผมถูกคนเดียว
แล้วรถคือไล่เรื่อยๆอะดิ
ไปเอารถ
เบรกมันกับบ่มีบ่อยู่
เอาโลดเอาโลด
ไม้อะไร
เนี่ย เว้ากับป้าโลดอันนี้บ่ฮู้
บ่บ่บ่
เต็มร้อยรถแล้วอ่ะ
เข่าโลด
อืม
รอบหน้านี้ท่านโทวัดมาเที่ยงแล้วมาบ่ายสามนี่แม่นมาเจอแต่กองเครื่องโลด
เอาโลด ไล่เท่าไดก็ไล่มาเลย
เขาปลูกเข้าไปใช้นี่
คือบ่เอาเขา
ไม่ลบก่อนนะ
ปลูกเอาออกอันนึงมันเออ ตัวนี้บ่บ่บ่หาแต่ขาทิ่มไปกับคว้า เออไปกับเท ชิปซอฟเขาปลูกนะ ปลูกชิปซอฟ อาใช้มาเรือเหล่าไปเลย แค่เขาปลูกเพื่อเห็นหน้าแล้วนะครับปลูกประตามก็สามสิบ
ขั้นหวานน่ะประมาณสามสิบ
สามสิบตา โอ้บน สามสิบตานี่ รวยแล้วกันได้กันเห็นหน้าตั้งสามสิบตา
ใช่เขา
สิเอาประมาณสี่สอบนี่แล้ว ยังเจ้าของนะคือว่า สามสี่สอบประมาณหาสอบนี่แหละ
อ่ะนั่นนะเอาไว้ยังมัดเข่านะ แถมน้ำพี่ เดี๋ยวเราจะจองเนี่ย สามสิบ เดี๋ยวเราสามสิบ ได้
เอาถาไปเทอยู่เราพี่น้อง
โอ้ลุดลุด
เจ้าหน้าว่าเจ้า
โอ้ลุด เดี๋ยวไม่ได้นั่นเลย
ตัวนั้นมันกระสอบจากน้อย
รุดแน่นะ
เออ
เอา
ตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
อ๋อลงรถลงมา
อ้าวหลุดอีกแล้ว
โอ้ ไอ้หมัดนะ หลายคนหมัด
ยังหลุดอีกแหละ
ลายลายลายคนหมัดเอา
เอาผมมันเป็นเนี่ย
สองสอง
ก็
ก็บ่าวมาได้แล้วเลย
เอาเอาเอาต่อ
ย่อเข่ากันพี่น้อง
นะ
เวลา รอเท่พี่น้องรอเท่อยู่กับ ใน
มันขึ้นนี่พอดีเลยเดี๋ยวมันเอ็นชั่วโมงเลยพอดี เบรกเบรก
อ่าอยู่ที่ว่าที่ว่ามันอยู่
ก็หลอก
อ่าสีรอเท่อยู่ใน นั่นเรียกว่าเป็นทอดๆมา
ไม่ได้เอามาคือคือมันนี่
ไปเขาทอกไปเขาทอกปีแล้วจะ
โอ้ยหายใจ
ใครอยู่หนาว
เอาปีหนึ่งเลย
ยังลง
ยาแล้วบอก
ยาบริยาใช่ไหมบ่บ่ออกดอก
ดูแต่ยาแล้ว
เทไปเลยยี่สิบสองพี่น้องยี่สิบสองกระสอบเนาะ อันนี้ที่เป็นข้าวเก่าเฮา ข้าวเก่านี่ยังเหลือ สองสี่ หกแปดแปดสอบแปดสอบครึ่ง แต่อันนี้จะเป็นข้าวใหม่ยี่สิบสองกระสอบแล้ว รถเขาจะเอา ห้าสอบครึ่งบ่ลุง
สาม
สามสาม สามครึ่งบ่
ครับ
รถเพิ่นเอาสามสอบครึ่งพี่น้อง
มันร้อยละห้าไม่ใช่บอก
ร้อยละเจ็ดเลยลุง
ร้อยเจ็ดก็อันนี้แปดสิบมานั่นแหละสามสอบครึ่ง
แปดสิบนี่คันร้อยละเจ็ดนี่ผมว่าประมาณสี่สอบครึ่งพอได้
เดี๋ยวนี้บอกว่า เอาแค่สามสอบเองให้สามสอบ
ให้สามสอบ
สามสอบครึ่งก็ให้แค่นั้นแหละเพราะมัน
สามสอบครึ่งพี่น้อง เอากับ
เพราะมันไม่ถึงร้อย
โดยเคยลากับลุงถาอยู่เหล่าถาเทอยู่เหล่าเนาะ โอ้เสียงรถมาแล้วแหละตื่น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 รถ
มาไวแต่
ไวเนาะ มันก็ได้ออกมาพอนาที มันไวอีหลี
รถเรารถเขา รถโน่หรือเปล่า
รถโนดแม่นเขาเมื่อหรือเปล่าจักลุง
ไม่รู้
ยังบ่ เพื่อเขาสไปเนาะเพื่อเขาเอาเขา
อืม
แต่ผมคิดว่ารถเฮา
เนาะ
โดย
ไวแท้
สังเกตนี่
จับโยนจับโยนมาเลยบ่
ดู
จับจับโยนโยนมาเลย
จับโยนจับโยนเลย
ไปโยน
มาอีกแล้วพี่น้อง
อ่ารถแรงมาแล้วครับผม
คือไวแท้
อืม
ผมก็ได้ออกมาพอนาที
เพิ่งจะเทเสร็จเมื่อกี้เอง
มาแล้ว
เล่นเงาออก
เมื่อแล้วลุงยังบ่
ไอ้ที่ครับเป็ดสบายดีพี่น้อง
ยังอีก
ที่สองนี่ครับเป็ดสอบ
ยังอีกสักแปด
โดยโดย
ว้าว
ลงบริไลยังยังอยู่
ยังอีกสักแปดพี่น้องเลย
รีบเท
อันนี้จักสอบอันนี้
เก้าเก้าประมาณเอ็ด
สอบเอ็ด
ใกล้แล้วนะ
ครับเป็นโชเฟอร์ป่ะวันนี้
ไกลเกิน
ไปไปไป
พอพอพอ
พ่อพ่อ
โอ้ยจะตายแล้วจะถนอมอ่ะ
ดีๆพอท่านแล้วอ่ะ
ปีนี้ไม่ทันหรอก
ออกมาได้หายใจสองนาที
เออไม่แล้วพายยังไม่หายเหงื่อออกเลยพี่
มาเลยไวอีหลี ฮะมาแล้วขึ้นมา
แท็กแท็กจมคือไว้แท็กว่ะ
ท่านได้หายใจใช่ป่ะเดี๋ยวนี้
เออ ยังสองนาทีเท่านั้น
ยังไม่ได้หายใจเลยมาถึงแล้ว
แท็กคือไว้แท็กว่ะ
นั่นเลยจังหวะน่ะ
ไม่เกิน
เทข่าวอีกก่อนพี่น้องเทข่าวอีกก่อน
ว่างไปเลยผมโยกเข้าไปเลยป่ะเนี่ย